สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหมอก็กลับมาวิเคราะห์ดวงรายวันดวงวันเกิดให้ท่านฟังท่านดูนะครับ ว่าดวงจะเป็นอย่างไรมีโอกาสอะไรบ้าง อะไรที่ควรระวังนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ฝากกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ใช้วิจารณญาณด้วย สำหรับท่านที่ ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามานะครับ เอาละครับ มาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็งานยังเด่นนะครับ เรื่องงานยังดี ขยายงานสร้างงานงานฟรีแลนซ์งานจ็อบดูดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่ต้องระวังเกี่ยวกับ สุขภาพนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างมาดูกัน มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเดทนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังละ สุขภาพไม่ดี มีปัญหาเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตนะครับ การโยกย้ายการเดินทางไกลการพลัดพรากจากอะไรที่มันเคยอยู่นานๆเหล่านี้นะครับ ของชอบของรักคนรักอะไรต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีความพลัดพรากมีความสูญเสียเกิดขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ต้อง รอบคอบระมัดระวังในการ ดำเนินชีวิตนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ บางคนก็อาจจะเน้นไปที่เรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลสำหรับคนที่ จากไปนะครับ อันนี้เพื่อเพื่อที่จะส่งให้ตัวเรานี่มีมีผลทางด้านที่ดี มีจิตใจมั่นคงขึ้น แล้วก็อะไรที่มัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็มีแนวโน้มจะผ่านพ้นได้อยู่เหมือนกันครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น แปดเหรียญนะครับ นี่การงานกับการเงิน คนวันอาทิตย์นะครับคือมีจุดเด่น วันนี้งานจ็อบก็ดูเด่นนะครับ งานที่มีทักษะพิเศษ มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ท่านก็นำมา ทำงาน ประกอบเป็นอาชีพได้นะครับบางคนก็จะมีโอกาสได้ชื่อเสียงความสำเร็จมีคนยอมรับและเงินก็ไหลมาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็มองไปดูว่าเรามีประสบการณ์อะไรมีทักษะมีความสามารถอะไร อย่างไรบ้างนะครับก็นำมาปรับใช้ทำงาน หาเงินได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจ นะครับความหวั่นไหวในใจโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับคือภาพรวมแล้วงานดีเงินเยอะนะครับมีเงินมีทรัพย์สินมีความมั่นคงแต่ว่าใจก็ยัง ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นักหรือไม่ก็อาจจะกำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็ม ในช่วงนี้นะครับรอคนที่อยู่ห่างไกลรอใครสักคนหรือไม่ก็รออะไรบางอย่างที่มันวัดค่าด้วยคำว่าวัตถุสิ่งของไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าได้ก็จะดูดีมีความสุขอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้าง โอกาสแนวโน้มทิศทางโชคลาภหรือว่าข้อแนะนำสำหรับคนวันอาทิตย์นะครับเป็นแปดไม้เท้านี่คือโอกาสที่ดีนะครับงานเด่นขยายงานเติบโตได้นะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นจะมีโชคลาภทางด้านนี้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆก็ เริ่มมีโอกาสครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับก็หลักๆคือระมัดระวังสุขภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันมาแบบแบบที่เราอาจจะรับมือไม่ทันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตส่วนเรื่องของอารมณ์จิตใจวันนี้สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ก็หวั่นไหวเล็กๆนะครับคือรอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มจิตใจรอคอยคนรักอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านที่ดีคืองานขยายงานได้สร้างโอกาสได้ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์วันนี้เด่นงานที่มีทักษะความสามารถส่วนตัวมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับบางคนก็อาจจะโชคใหญ่ได้บ้านได้ที่ดินนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้นะครับคือ วิถีชีวิตมักจะเน้นไปที่เรื่องกิจกรรมเจอคนเยอะๆงานสังสรรค์งานเลี้ยงนะครับแต่ว่ามักจะเป็นเรื่องที่เข้ามากระทบมีผลกระทบจากจุดนี้ไม่น้อยนะครับก็ต้องอดทน และใจเย็นๆไม่ประมาทรอบคอบไว้ก่อนนะครับอาจจะมีเรื่องทำให้วุ่นวายใจอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดของดวงนะครับก็มาดูกันเป็น อย่างๆไปนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเก้า ถ้วยนะครับคือเก้าถ้วยเป็นถ้าพูดถึงพื้นฐานนะครับพื้นฐานชีวิตคนวันจันทร์นี่คือดีนะครับมีงานมีเงินมีความสมบูรณ์มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยนะแต่ทีนี้มักจะใช้โอกาสนี้ในการสานต่ออะไรความสำเร็จนี้มักจะเกิดข้อผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะเจอคนจำนวนมากๆเจอคนเยอะๆทำกิจกรรมหรือไม่ก็งานสัมมนาอะไรต่างๆที่มีคนจำนวนมากๆเข้ามาร่วมกันนะครับซึ่งก็ต้องระวังคือคนบางคนน่ะมีเจตนาที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะทำสัญญางานใดๆก็ตามก็ต้องรอบคอบเรื่องการเงินยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าท่านอาจจะเสียเงินแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของความรักยังไม่ค่อยลงตัวหรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับสุขภาพต้องระมัดระวังถ้ามีงานสังสรรค์งานเลี้ยงหรือว่าทำอะไรที่มันเกินไปนะครับก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพ ว่าแล้วก็ต้องระวังในการดำเนินชีวิตดีกว่านะครับไม่ทำอะไรที่มันเกินไปไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหกดาบ หกดาบในแง่ของอุปสรรค แต่ว่าเป็นอุปสรรคในด้านที่เรากำลังจะผ่านนะครับ งานที่รอหรือไม่คนที่ต่อสู้มากับอะไรแบบนานๆนะครับจนแทบจะท้อหรือว่าหมดกำลังใจ ก็มองไปถึงด้านที่ดีได้นะครับโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จหรือว่าผ่านอุปสรรคก็จะดีขึ้นมีงานรออยู่มีความสำเร็จรออยู่มีโอกาสใหม่ๆรออยู่นะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามีโอกาสที่ดีขึ้นหรือไม่ก็สิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นเก้าดาบนะครับขยับมาเป็นเก้าดาบนั่นหมายความว่ายังมีเรื่องเครียดมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ จากภายนอกนะครับแต่ว่ามีผลกระทบต่อต่องานนะครับทำให้งานไม่เดินหน้าหรือไม่ก็เจออุปสรรคเหล่านี้นะครับหรือไม่ก็จะมีเรื่องของความวิตกความกังวลสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยครับ ทีนี้ มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภของคนวันจันทร์นะครับเป็น สี่ถ้วยนะครับสี่ถ้วยก็คือเรื่องของสิ่งที่คาดหวังนะครับไม่ว่าจะคาดหวังอะไรวันนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับคืออาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับสรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีความพื้นฐานดีๆคือมีความพร้อมมีความสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีอะไรที่มันพาไปสู่จุดของการที่เจอปัญหาได้ง่ายนะครับไม่ว่ากิจกรรมคนเยอะแยะงานเลี้ยงงานสังสรรค์คนบางคนมีเจตนาไม่ดีต้องรอบคอบต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตจะทำสัญญาเจรจาอะไรก็ตามนะครับสุขภาพก็ต้องระมัดระวังด้วยความรักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือไม่สมหวังความรักนะครับและก็ สิ่งที่เราเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้นะครับรอคอยอดทนแต่ตรงจุดนี้มีมีโอกาสในการที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมแล้วยังต้องระวังเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เข้ามากระทบทำให้ชีวิตไม่ปกติการรอคอยบางอย่างก็อาจจะผิดคาด ผิดความคาดหวังนะครับคาดเคลื่อนก็เป็นไปได้นะครับหนักแน่น ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพและก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันอังคารนะครับชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิต โชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ คนวันอังคารครับวันนี้เด่นนะครับเด่นงานเงินความรักสมบูรณ์มั่นคงร่ำรวยนะครับแต่ก็ไม่ควรมองข้ามอะไรบางอย่างที่จะต้องระวังนะครับส่วนรายละเอียดของดวง มีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เอ็มเพรสนะครับดวงจักรพรรดินีนะครับในดวงคนที่กำลังจะได้รับความสมบูรณ์นะครับความมั่นคงความมั่งคั่งความร่ำรวยความรักที่ลงตัวโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาว วันอังคารนะครับวันนี้เด่นมากนะครับจะได้รับเงินจำนวนมากๆมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมคิดเงินมีโอกาสได้เงินนะครับมีความสมบูรณ์ต่อไปนะครับนี่คือจุดเด่นที่ดีมาก ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสองเหรียญนะครับการบริหารการจัดการวางแผนระบบการเงินก็มีความจำเป็นนะครับไม่ว่าท่านจะ หาเงินได้เยอะอย่างไรก็ตามสิ่งที่ตามมาก็คือว่าต้องดูแลเงินด้วยต้องวางแผนต้องจัดการระบบของการเงินจึงจะดีและมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าดาบอันนี้ ตัวแทรกเขาเรียกว่าตัวที่เข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เกิดเกิดความเสียหายซึ่งพี่น้องชาววันอังคารควรจะระวังนะครับคือคน คืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาสร้างปัญหานะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบเหมือนเป็นมิตรแต่อาจจะไม่ใช่มิตรอ่าคือคิดที่มันอ่าไม่ไม่ไม่จริงใจต่อเรานะครับทำให้เสียงานได้ผิดพลาดได้เสียเงินได้เสียรู้คนอื่นได้เกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเสียชื่อเสียง ต้องระวังนะครับฝากไว้เป็นแนวทาง ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางโชคลาภของชาววันอังคารนะครับเป็นสิบ เหรียญ โอกาสดีนะครับงานก็จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นนี่คือสิ่งที่เติมเข้ามาการจัดการการบริหารการงานการเงินด้วยรับเงินเป็นก้อนโตๆจำนวนมากๆมีโอกาสนะครับในวันนี้และก็มีการวางแผนจัดการที่ดีต่อไปความรักมั่นคงนั่นเป็นโอกาสที่เติมเต็มเข้ามาไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับงานเงินความรักเดินหน้าต่อไปดีมั่นคงร่ำรวยครับ สรุปดวงคนวันอังคารนะครับวันนี้การงานการเงินความรักดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับมีโอกาสมีงานได้งานการจัดการการวางแผนเป็นระบบมากขึ้นมีโอกาสได้รับเงินจำนวนมากๆมีความรักที่ลงตัวสมบูรณ์แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวังบ้างจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือคนบางคนที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้ในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับชาววันพุธดวงวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสมีหรือไม่นะครับมาดูกันครับ คนวันพุธนะครับวันนี้นะครับแม้ว่างานเยอะงานยุ่งนะครับ แต่โอกาสของชาววันพุธคือจะพบกับแสงสว่างนะครับมีเรื่องของบุญกุศลด้วยนะครับใครเชื่อทางด้านบุญกุศลก็อย่าลืมนะครับสร้างบุญสร้างกุศลอธิษฐานจิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยนะครับมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้น รายละเอียดของดวงนะครับชาววันพุธมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เก้าไม้เท้านะครับงานยังเยอะนะครับวันนี้งานก็มากงานเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับบางทีเหนื่อยท้อกับการทำงานด้วยนะครับคือบางทีก็จัดการไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องทำยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับและมีส่วนที่จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพด้วยนะครับก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสามดาบนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเปราะบางอ่อนไหวอารมณ์นะครับชาววันพุธวันนี้อารมณ์ยังยังมีความไม่นิ่งนะครับคืออ่อนไหวง่ายเจออะไรเข้ามากระทบก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของ สภาวะจิตใจด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเฮอร์มิตอันนี้ดีนะครับดีคือเรื่องของทางออกทางเลือกทางเดิน ชีวิตก็มีอนาคตรออยู่นะครับบางคนก็เน้นไปที่เรื่องของการสร้างบุญกุศล ทำสมาธินะครับมีจิตใจมั่นคงอันนี้ก็ดีนะครับมีโอกาสที่จะพบแสงสว่างบางคนก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือบางคนก็เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับสร้างบุญสร้างกุศลอธิษฐานจิตขอพรพบแสงสว่างพบโอกาสมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับคือคนที่เจออุปสรรคมาวันนี้มีโอกาสที่จะผ่านพ้นพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มโชคลาภของคนวันพุธนะครับเป็นสตาร์นะครับก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสิ่งที่ดีๆนะครับอะไรที่แย่อะไรที่มีปัญหาก็จะคลี่คลายได้งานดีขึ้นเงินดีขึ้นชีวิตดีขึ้นโชคลาภเริ่มมีครับ สรุปดวงคนวัน พุธนะครับวันนี้งานเยอะนะครับต้องระวังต้องจัดการต้องวางแผนหนักแน่นมั่นคงจิตใจต้อง เยือกเย็นนะครับมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้านที่ดีคือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลบางคนก็มุ่งมั่นสร้างคุณงามความดีพัฒนาจิตใจปฏิบัติธรรมก็จะเป็นเรื่องที่ดีส่งผลให้ท่านพบกับทางออกพบแสงสว่างมีจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้นมีอนาคตที่สดใสขึ้นพบแสงสว่างโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาชีวิตดีขึ้นโชคลาภแนวโน้มชีวิตก็จะมั่นคงขึ้นนะครับสำหรับชาววันพุธครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้ม ชีวิต และก็โชคลาภนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็งานก็ เริ่มมีความเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีการเดินทางหรือไม่ก็จะมี อะไรดีๆขึ้นมางานเงินด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาภาระ ยังเยอะนะครับวันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพด้วย ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบดาบเลยนะครับสิบดาบนี่คือสิ่งที่ ต้องระวังนะครับซึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นแหละนะครับหลักๆก่อนเลยนะครับต้องดูแลสุขภาพหรือไม่บางทีท่านอาจจะเป็นที่รองรับของอารมณ์รองรับของอะไรที่มันไม่ดีคือสิ่งที่ไม่ดีวันนี้พร้อมที่จะลงมาที่ตัวท่านด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นระมัดระวังดูแลสุขภาพใจเย็นๆอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตป้องกันไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสองดาบนะครับสองดาบคือ งานที่เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลง มีความเป็นไปได้นะครับมีโอกาส มีมีความรวดเร็วด้วยนะครับบางคนก็จะเน้นไปเรื่องงานออนไลน์นะครับการติดต่องานการค้าขายอะไรต่างๆเหล่านี้รวดเร็วแต่ก็ต้องรอบคอบนะครับคือสองดาบนี้มีจุดจุดอ่อนไหวคือตัวแปรผิดพลาดหรือไม่ก็เกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับนี่เป็นหกไม้เท้านะครับนี่คือดีนะครับงานที่รอนะครับใครที่รองานอยู่ก็เริ่มได้งานนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับก็เดินหน้าต่อไปได้รอเงินด้วยมีโอกาสได้เงินนะครับอันนี้นะครับผลลัพธ์ผลรายได้ต่างๆเริ่มดีขึ้นรอความรักก็สมหวังนะครับอันนี้ก็อาจจะมาช้าแต่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับส่วนที่ดีคือสิ่งที่รอแล้วจะได้นะครับรองานรอเงินรอความรักดีขึ้นเดินหน้าต่อไปได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภคนวันพฤหัสบดีนะครับเป็นเดโมนนะครับอันนี้ก็ต้องดูสภาวะจิตใจนะครับคือบางทีก็คืออารมณ์มันสับสนนะครับมันไม่นิ่งเพียงพอที่จะมองไปเห็นอะไรดีๆนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองครับ สรุปดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้งานเงินความรักเริ่มต้นเดินหน้าต่อไปได้คนที่รอโอกาสได้รับนะครับอาจจะมาช้าแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนที่การติดต่อการเจรจาการทำสัญญาการค้าขายโลกออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นแต่ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับอาจจะผิดพลาดเกิดความขัดแย้งเกิดความเสียหายได้สิ่งที่ควรระวังคือสุขภาพนะครับวันนี้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคน วันศุกร์นะครับชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภนะครับมาดูกันครับ พี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้นะครับก็คือมีจุดของการแก้ไขได้ดีนะครับอะไรที่ผิดพลาดสัญญากฎเกณฑ์กติกาความไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวงก็มีแนวโน้มที่จะเคลียร์เดินหน้าต่อไปทำสัญญาแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่อะไรก็ตามก็ต้องระวังอยู่ด้วยอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นมาจากคนนะครับรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือ เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบนี่มาจากคนคือปัญหานะครับ ปัญหามาใหม่นะครับอาจจะมีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจทะเลาะวิวาทเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับคือคนบางคนก็จะเป็นปฏิปักษ์ต่อตัวท่านนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองเป็นเจ็ดถ้วยนะครับอันนี้คือความคิดสับสนคิดไม่ตกวุ่นวายอยู่เรื่องบางเรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับแยกแยะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรเป็นความจริงอะไรเป็นแค่ความคิดความฝันนะคราวนี้ต้องเป็นเรื่องที่จัดการสะสางเรื่องอารมณ์นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามนะครับเป็น justice นะครับ justice นี่ดีนะครับในเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดการงานการเงินความรักหรืออะไรต่างๆนะครับที่มันเป็นปัญหา วันนี้ก็สามารถที่จะคุยตกลงเจรจาทำสัญญาใหม่อะไรใหม่ๆคืออะไรที่มันไม่ดีวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาไม่ถูกต้องทำสัญญาใหม่ดีกว่าแก้ไขอะไรที่มันไม่ดีให้มาดีนะถูกต้องดีขึ้นนะครับมีเรื่องราวใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องของกฎหมายก็จะดีทำนิติกรรมใหม่ๆได้เหล่านี้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภคนวันศุกร์นะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับอันนี้ดีงานนะครับงานยังเด่นมั่นคงมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับสุภาพสตรีชาววัน วันศุกร์นะครับก็เด่นในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับมั่นคงได้ครับสรุปดวงคนวันศุกร์วันนี้จุดเด่นคือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับไกล่เกลี่ยกรณีพิพาททำสัญญาตกลงมีลูกค้าใหม่ทำสัญญาใหม่เหล่านี้ดีขึ้นเรื่องกฎหมายเรื่องของนิติกรรมก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีการงานมั่นคงต่อไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะมีที่ต้องระวังคือปัญหาใหม่ที่อาจจะตามมาคนบางคนยังยังไม่ยอมเลิกลานะครับอาจจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านได้นะครับและบังเอิญท่านก็เป็นคนคิดเยอะด้วยต้องระวังความคิดตัวเองนะครับ ตามมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับ คนวันเสาร์นะครับวันนี้ก็คืองานดีนะครับงานดีเด่นบริหารดีมั่นคงร่ำรวยแต่ว่าอาจจะมีจุดที่ต้องระวังคือเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องอารมณ์อะไรที่เข้ามาแทรกแซงในช่วงวันนี้นะครับก็มีจุดที่ต้องระวังเยอะเหมือนกันนะครับรายละเอียดของดวงชาววันเสาร์เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาบริหารนะครับวันนี้งานก็คือการบริหารการจัดการให้ดีเป็นระบบท่านมีโอกาสที่จะมั่นคง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยนะครับด้วยการที่จัดการวางแผนดูแลต่างๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการเงินดีเยี่ยมราชาเหรียญคือโอกาสการเงินร่ำรวยรับเงินจำนวนมากๆนะครับสองส่วนนี้มาด้วยกันคืองานเงินมีการจัดการเป็นระบบมากขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวรายได้ก็จะตามเข้ามาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองมี High Priestess นะครับนี่คือราชินีพระจันทร์เรื่องบุคลิกภาพสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะเครียดนะครับเวลาอยู่คนเดียวนะครับคิดเยอะสับสนวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆอะไรประมาณนี้นะครับและก็จะเด่นเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนอื่นการติดต่อการสื่อสารดีนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงเด่นแต่ก็ต้องระวังปัญหาความคิดนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยความไม่นิ่งของจิตใจต่างๆเหล่านี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับมีเดวิลเข้ามาด้วยนั่นหมายความว่ามีเรื่องของความรักที่มันไม่ลงตัวนะครับ Devil กับ High Priestess มาคู่กันความรักอาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกมีความรักมีความไม่เข้าใจมีข้อผิดพลาดต่างๆเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องรอบคอบสุขภาพอย่างต้องระวังนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มทิศทางแนวและก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น เอ็มเป็น Temperance นะครับอันนี้ดีนะครับสิ่งที่รอนะครับโชคลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นนะครับอะไรที่มันแย่ๆก็จะเริ่มคลี่คลายได้นะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงดีในเรื่องของการงานการเงินนะครับมีความมั่นคงแต่ว่าจัดการบริหารให้เป็นระบบนะครับก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับส่วนเรื่องที่ บุคลิกภาพสุภาพสตรีชาววันเสาร์วันนี้ยังอยู่ในภาวะของคำว่าสับสนนะครับคือเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากก็จะเด่นสื่อสารการประชาสัมพันธ์งานบันเทิงเด่นนะครับแต่ว่าเครียดเวลาอยู่คนเดียวด้วยสุขภาพก็ยังไม่ดีความรักอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ง่ายเหล่านี้ก็ต้องระวังนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงโอกาสยังมีนะครับในการที่จะพบกับสิ่งดีๆโชคลาภด้วยนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องดาวดวงประจำวันเกิดมาครบทุกวันแล้วนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ